เข้ามาให้การต้อนรับกันอยู่นะฮะที่บริเวณ
ที่ในการต้อนรับ
หน้าอาคารสำนักงาน
หลายท่านทีเดียวนะฮะ ครับครับ
เดินทางเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
มีหน่วยงานราชการระดับภาค หลายหน่วยงานนะครับที่ตั้งอยู่ที่นี้ภาคเหนือ
ของเทศบาลนครพิษณุโลกเองนะครับ การบริหารจัดการภายใต้การนำของท่านนายก
ครับ
ว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นความพยายาม
ครับ
ขององค์กร
ครับจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะให้พี่น้องประชาชนในชุมชนของเขาในช่วงเริ่มต้นนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคพอสมควรชุมชนนะครับว่าจะทำยังไงให้ชุมชนนั้นไม่มีขยะมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยครับต่างๆอันนี้เป็นเรื่องราวที่ทางชุมชนนั้นคิดขึ้นมาเองถ้วยพระราชทานของประเทศนะครับ
นายกเองก็กล่าวว่า
ครับ
ตอนที่ไปรับรางวัลนั้น เรื่อง ความต่อเนื่องและเป็นความ ตั้งอกตั้งใจของท่านนายกเอาเหมือนกัน
ครับ ใช่ฮะ ชุมชนปลอดขยะ
การชนในส่วนของคณะกรรมการชุมชน
ครับ
มีการ
เป็นความพร้อมเพรียงนะฮะเต้นกันเป็นท่าเดียวกันนะครับท่ารำวง
นางรำเรา
สามช่ากลองอะไรเงี้ย
มีประมาณ50 คน
ครับ
ติดต่อเจ้าหน้าที่เรา
ครับ
ในส่วนของ คนลุงมหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
ไปลง
สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ผมชูโชคกองการร่วมประชาพันธ์จังหวัดพิษณุ
ครับ
ไม่รู้จะทำรถเองเลยนะ
นะฮะ
ว่าถั่วแปบนี้
ต้องลองชิมนะฮะต้องลองชิม
เพราะว่าเป็นถั่วแปบที่ ทำขึ้นมาใกล้ๆเลยก็เป็นลอดช่อง
ครับ
หน้าตรงให้บริการ
เช้าวันนี้นะครับที่ทาง ลมพัดเหนื่อยๆนะครับ
เหนื่อยเย็นๆทานอาหารอุ่นๆ
ครับถ้าท่านมีเวลาท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมภายในสำนักงานได้
ของเทศบาลนครพิษณุโลกรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสต้อนรับสภากาแฟเช้านี้ของจังหวัดพิษณุโลกด้วย เราก็ถือโอกาสนี้ให้ท่านได้รู้จักหน้าตาของพวกเราชาวเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะซึ่งคือที่ยืนอยู่ข้างหลังของด้านนี้ก็จะมีท่านรองนายกเทศมนตรีค่ะท่านนายแพทย์สุธี ฮั่นตระกูลนะคะ ท่านสมเกียรติแสงสุวรรณค่ะ และก็ท่านบุญทรงแทนธานีนะคะ ท่านปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านรองปลัดนครพิษณุโลกที่มาต้อนรับในวันนี้ท่านผอ.สำนักการศึกษาค่ะ ท่านผอ.บทบาทหน้าที่ของเทศบาลองค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งหมดเลย แล้วแต่ว่า องค์กรนั้นเนี่ยจะให้ความสำคัญไปในเรื่องใดบ้างแต่สำหรับของเทศบาลนครพิษณุโลกนี้ให้ความสำคัญเนี่ยทุกภารกิจหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็เรื่องของศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวคาดว่าต่อไปถ้าเป็นสี่แยกอินโดจีนจริงเนี่ย ผู้คนรอบข้างของเรานี้จะผ่านมาเส้นนี้เราซึ่งเป็นคนในเมืองจะรองรับอย่างไรเพราะฉะนั้นในเมืองนี้ก็ถูกพัฒนาไปในทิศทางนั้นเพื่อจะบริการสี่แยกอินโดจีนเนี่ยค่ะเพราะแยกอินโดจีนจุดด้อยของเราก็คือว่าเราสู้ภาคเหนือตอนบนเขาไม่ได้ ห้องพักพอจะไหวแต่ในเรื่องของความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดแสดงสินค้าการส่งเสริมการท่องเที่ยวในมุมต่างๆท่านก็นิดนะคะเราจะเริ่มจาก สวนเฉลิมพระเกียรติตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติพื้นที่150ไร่ดิฉันยังทำไม่เสร็จละค่ะเพราะว่าลงไปส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังทำอย่างต่อเนื่องและปีนี้เนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้กรุณานะคะให้เงินของ CEO ลงตรงนี้คือเรื่องของเขื่อนที่เกิดถนนเกิดปรับภูมิทัศน์ที่ดีแล้วต่อไปจากหน้าวัดหลวงพ่อนี่ก็ไปออกวัดโพได้เลยออกวัดโพนะคะแล้วก็นี้เนี่ยได้ใช้งบของ จังหวัดส่วนหนึ่งกำลังลงแต่ส่วนหนึ่งปีที่แล้วหนึ่งปีนี้ได้มาอีก50 ล้านก็จะไปตรงนี้นะคะ เอาพื้นที่ท่านมาขายหน่อยนึงนะคะ ให้ดูพื้นที่ของกองบังคับการค่ะที่ท่านผู้ว่าบอกว่า <laughs> ถ้าออกไปเนี่ยประชาชนคนพิษณุโลกขอค่ะขอคืนพื้นที่คืนให้กับประชาชน นี่ลักษณะคือ สวน ออกแบบเสร็จแล้วท่านผู้ว่าเร่งนั้นก็ออกอย่างรวดเร็วเลยออกแบบเสร็จแล้วค่ะออกแบบเสร็จแล้วก็ของเมืองซึ่งจะทำให้เมืองของเราเนี่ยสวยงามนะคะและประชาชนเกิดการใช้สอยอย่างมากมายนะคะตรงนี้ที่จอดรถอยู่ข้างล่าง ที่จอดรถอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะก็คือ ทั้งหลายได้รับทราบว่าจริงๆเมืองของเราเนี่ยมีการผลักดันกันหลายส่วนนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่เห็นภาพชัดๆแล้วกันว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนี่คือหน้าตาของเมืองในภาพรวมซึ่งถ้า 3-4 โครงการนี้ภายใต้การสนับสนุนของท่านผู้ว่าจบเมื่อไหร่มันเริ่มอยู่แล้วตัวโครงการมันเริ่มอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ต้องเอางบประมาณมาสนับสนุนต่อเท่านั้น
คุณเทวดา จะขอบคุณมากที่วันนี้อีกถ้าตกลงมาให้ชุ่มฉ่ำไปสักหน่อยสักห้าใหญ่ๆสัก50-60 มิลก็ยังดีมากเลยวันนี้สำหรับท่านนายกคนเก่งของเรานะครับที่เปิด สถานที่ให้พวกเราได้มาเยี่ยม ถ้าไม่มีกิจกรรมอย่างนี้โอกาสที่เราจะมาคุยกัน เป็นเรื่องเป็นราวหรือคุยกันแบบไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ก็หายาก วันนี้ได้ มานอกสถานที่ แบบสบายๆเป็นครั้งแรกในตอนเช้าๆก็มันต้องแขวงก็มีสองแขวงนะเดี๋ยวผมไปแขวงผิดเองนะครับจากบรรยากาศของเทศบาลเล่าอะไรฟังให้นิดนึงนะครับทำไม อยากเห็นอะไรมากมายที่พิษณุโลกโดยเฉพาะเทศบาล คือปกติเนี่ยพวกเราไปเที่ยวกันเนาะ ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างไปที่ไหนบ้าง เรา ไปเที่ยวเมืองใช่ไหมครับ จริงๆต้องถามจริงๆเราไปเที่ยวตรงไหนเราไปเที่ยวเมือง เราไปพักในเมือง